แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์ที่คนอื่นเขาไม่มีกันนะคะ แต่ว่า Samsung นั้นมีมาตลอดนั่นก็คือ DeX Mode นั่นเองนะคะ DeX Mode นั่นคืออะไร เอาเป็นว่ามันคือการเชื่อมต่อให้มอนิเตอร์นะคะสามารถที่จะกลายร่างเป็นแบบนี้ได้ นี่คือคล้ายๆกับ Desktop Mode นะคะ คราวนี้ถามว่ามือถือเราจะเป็นแบบใช้ไม่ได้เลยหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ มือถือเรายังสามารถใช้งานอย่างอื่นได้ปกติ เหมาะกับใครบ้างนะคะ เหมาะกับทุกคนเลยที่ต้องการจะทำงานด้วยเครื่องเครื่องเดียวในที่ทำงานและที่บ้าน คุณทำงานจากที่บ้านเสร็จปุ๊บขึ้นมาเปิดบนนี้พอข้อมูลที่อยู่บนจอนี้มันโผล่มาจากในเครื่องนี้นะคะ คุณทำงานเสร็จปุ๊บคุณกลับบ้านไปก็จบ วันต่อมาคือเลิกพกแล้วโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตอะไรเลิกพกกันหมดแล้วนะคะ present งานเดี๋ยวนี้เขา present กันบนนี้ แล้ว DeX เมื่อก่อนนะคะจะต้องต่อสายใช่ไหม Type C to เอช ดี เอ็ม ไอ แต่เดี๋ยวนี้สามารถทำไร้สายได้แบบนี้ อาจจะมีความ delay บ้างนะคะแล้วก็ความละเอียดจะน้อยกว่า แต่ก็สะดวกสบายดี ถ้าอยากได้เต็มที่ full option จริงๆ คุณก็แค่เสียบ Type C to เอช ดี เอ็ม ไอ เท่านั้นเองค่ะ นี่คือ DeX Mode จาก Samsung นะคะ จะเป็นยังไงวันนี้จะพาไปทัวร์เล่นกันค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
อ่ะทุกคนเราจะบอกก่อนว่าสิ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะอ่ะสมมติเราออกหน้า home แล้วใช่ไหมคะอยากจะใช้ปุ๊บกดปุ่มนี้นั่นหมายความว่าอิสระนะคะ แยกกันระหว่างตัวจอกับตัวของเครื่องโทรศัพท์เนี่ยแยกออกจากกันชัดเจนนะคะหลังจากนั้นก็จะมีเมาส์นะคะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งเมาส์ตัวนี้นะคะก็จะมาอธิบายให้ผู้ชมได้ดูกันนะดูจะงงๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะปุ่มแรกที่เราจะกดผู้ชมได้ดูกันนั่นก็คือปุ่มที่เป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดนั่นเองนะคะก็คือเปิดปุ๊บจะกลายเป็นแอป Drawer นั่นเองนี่คือแอปที่ลงไว้ในเครื่องนี้นะเอาเครื่องนี้ก่อนนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาของเขาก็จะมีปุ่ม Search ต่างๆนะคะสามารถใช้งานได้ แล้วก็มี Lock DeX นะคะ Lock DeX นี่คืออะไรก็คือเวลาเราล็อกก็คือคล้ายๆกับปิดคล้ายๆกับเขาเรียกนะเหมือนหน้า home screen อะเออเป็นไงไม่เคยเห็นแต่ก็ไม่เคยเห็นคุณผู้ชม แต่ก็บอกโทรศัพท์ทำแบบนี้ได้เลยเหรอพี่ปะโทเขาทำมาได้หลายปีแล้วรู้หรือยัง โอ้โห นี่เขาเรียกว่าทำให้เด็กดูนะคะของแท้เลยสบายๆอ่ะอันนี้ก็ปลดล็อกก็กลับมาอย่างง่ายดายมีแอป Drawer นะคะแล้วก็มีตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวของ Recent Application อย่างที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีการเชื่อมต่อหากันระหว่างตัวโทรศัพท์กับมอนิเตอร์นั่นหมายความว่าโทรศัพท์มีอะไรตัวนี้จะมีอย่างนั้นข้อมูลทั้งหมดมาจากโทรศัพท์ทั้งหมดคุณ present งานเอาไว้ใส่ไฟล์งานไว้ในนี้ คุณก็ present บนนี้ได้เลยใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บคุณแค่ exit DeX Mode ไม่มีอะไรค้างอยู่ในจอมันค้างไม่ได้อยู่แล้ว มันคือการแสดงผลเฉยๆดังนั้นสบายมากนะคะทำอะไรก็ทำเลยนะคะตรงนี้คือดีมากนะคะในการใช้งานกันคราวนี้เดี๋ยวเราคุณผู้ชมมาดูนี่กันนะคะในส่วนของที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูกันในจุด อันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Home แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม Back ทางขวามือนะคะเลื่อนๆๆๆไปปุ๊บตรงนี้จะมีแถบแจ้งเตือนด้วยนะคะนี่นะคะก็คือตรงนี้ถ้าเรากดปุ๊บก็จะเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดนั่นเองเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เหมือนคอมพิวเตอร์แต่ได้ดูบอกว่าได้ดูเคยใช้แบรนด์อื่นมาแล้วสิ่งที่เป็นก็คือมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่การแจ้งเตือนก็ดูไม่ดีแล้วก็ใช้งานต่างๆก็ไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็เรื่องของการตั้งค่านะคะเรากดจากปุ่มนี้เข้าไปเนี่ยโอ้ก็มีการตั้งค่าทั้งหมดนะคะโผล่ขึ้นมาจากตรงนี้เลยยังไงเดี๋ยวกล้องช่วยโฟกัสไปที่ตัวตัว จอให้นิดนึงได้ไหมเอ่ยนะตอนนี้ปล่อยตัวได้ดูนิดนึงนะคะตรงนี้ก็จะมีแบบ Media Output ด้วยนะ Media Output ก็คือว่าเวลาที่เราใช้งานปุ๊บเนี่ยเราจะให้เสียงของเขาเนี่ยออกจากอะไรนะฮะออกจากโทรศัพท์หรือออกจากมอนิเตอร์ก็ทำได้เหมือนกันนะคะก็คือเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันแยกพวก Media Output ให้เราเนี่ยอย่าไปอิสระด้วยซึ่งอันเนี้ยคือดีงามมากๆจริงๆนะคะเราสามารถใช้งานได้แบบหลากหลายแล้วก็แบบเหมือนคอมพิวเตอร์มากๆจริงๆแหละอันนี้น่าดูบอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่แบบทำให้ Samsung Flagship อ่ะมันเหมือนมันยืนเหนือคนอื่นตรงเนี้ยมากๆเลยจริงๆแหละเออมันเท่เหลือเกินนะคะอ่ะดังนั้นใครที่อยากได้ตรงนี้เดี๋ยวไปดูฟีเจอร์อื่นกันต่อนิดนึงเนาะอันนี้จุดเด่นของ DeX Mode ก็คือการทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์ซึ่งการทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่าการทำงานแบบ Multi Windows ก็คือเปิดหลายๆอันนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวดูเปิด Play Store ขึ้นมาก่อนนี่ Play Store ได้เปิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นดูไปเปิด Gallery สักนิดหนึ่งโชว์ให้เด็กเขาดู Double click ไปป้าบเขาให้เรียบร้อยแล้วมันทำงานพร้อมกันได้นะคะสองอันเนี้ยเดี๋ยวดูจะทำแบบคล้ายๆกับว่าเปิด YouTube ไปอันนึงแล้วก็ดูรูปไปด้วยก็ทำได้นะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินออกมานะคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้ดูกันแบบง่ายๆกันแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือเราสามารถย่อเขาลงนะคะแบบนี้ตรึบไปแล้วนะคะแล้วอันนี้เราทำอะไรอันนี้เราก็ดูน้องกระต่ายไปก็ได้เห็นไหมสองอันพร้อมกันเลยนี่คือทั้งหมดเกิดขึ้นจากโทรศัพท์เพียงแค่เครื่องเดียวนะคุณผู้ชมก็คือเครื่องนี้เครื่องเดียวเราสามารถใช้งานแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วเราก็ยังสามารถไปเปิดเว็บไซต์ได้อีกนะคะตามที่เราต้องการนะคะเราไปที่นี่ก็ได้ Google ก็ได้นะครับปึ๊บปึ๊บหนึ่งครั้งแล้วก็ไปที่ Google ที่เสียงดังที่สุดนั่นก็คือ Google Chrome นะคะเป็นไงฮาสนั่นอ่ะช่วงนี้ช่วงนี้อ่า แมนซิตี้เขาจะมีประเด็นนิดนึงนะคะวิธีการใช้นี่มันก็ง่ายได้คุณผู้ชมเราเอาสองนิ้วนะคะลาก นี่โหเชื่อเหมือนไหมเหมือนคอมพิวเตอร์ไหมลูกโอ้โห trackpad นี่เป็นไง ลื่นๆเลยนะคะอันนี้ก็ช่วงนี้ก็อันนี้ก็เก่งเกินนะเออเออร์ลิงเบลฮาลันนะคะเล่นไม่เกรงใจใครเลยทีเดียวก็คือเราสามารถเลื่อนนะคะอ่านแบบนี้ได้นะคะคลิกนู่นคลิกนี่ได้อันนี้เห็นไหมรุ่นไหนก็ทำได้ เอส ยี่สิบสาม ธรรมดาก็ทำได้ปีนี้นะคะยี่สิบสาม plus ก็ได้ยี่สิบสาม Ultra ก็ทำได้ทำได้หมดเลยนะคะแบบถึงบอกไงว่าปีนี้น่าดูแต่เลือก เอส ยี่สิบสาม เพราะว่าแบบมันไม่มีกั๊กคุณสามารถเอามาใช้แบบนี้ได้เลยสบายนะคะใน DeX Mode แบบนี้เห็นไหมคุณผู้ชมเหมือนเหมือนเราใช้คอมพิวเตอร์อยู่จริงๆอ่ะเราก็เปิดอันนั้นทีอันนี้ทีใช่ไหมคะสบายแล้วก็เปิดดูกันไปแต่ว่าหน้าต่างพวกนี้มันก็ย่อได้อย่างอิสระด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยเราแตะใช่ไหมแล้วก็ย่อคือมันใช้ไม่ยากหรอกคือเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนก็จะชินมันนะคะตรงนี้เรื่องของการใช้งานก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าตัวแรมของตัวมือถือของรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่แปดกิกซึ่งบางครั้งเนี่ยเราเปิดแบบซ้อนๆเยอะมันก็อาจจะไม่ไหวนะคะส่วนเรื่องเกมเนี่ยจริงๆแล้วเปิดได้นะคะเกมก็เปิดได้เพียงแต่ว่าการเปิดเกมนี่ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่เหมาะทีเดียวนะคะเพราะว่าเวลาเราเปิดเกมเนี่ยมันจะต้องเหมาะกับการเล่นทัชสกรีนเนาะเพราะมันเป็นเกมที่เหมือนกับว่ามันต้องใช้ปุ่มกดอะแบบนี้เข้าไปเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่สะดวกในการเล่นสักเท่าไหร่ซึ่งถ้าถามได้ดูได้ดูก็ไม่แนะนำหรอกแต่ถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้มันเปิดได้อยู่แล้วครับเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดมันอยู่ในเครื่องนี้นั่นหมายความว่าทุกอย่างมันสามารถที่จะส่งผ่านไปที่ตัวหน้าจอแบบนี้ได้สบายเออนะสบายนะเป็นไงดีไหมดีเนาะคือคุณผู้ชมนะเราจะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันทำให้ความรู้สึกในการใช้โทรศัพท์สักเครื่องนึงเนี่ยมันมีแบบ พลังขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็การที่เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวอะแต่เราสามารถใช้งานฟังก์ชันแล้วก็ฟีเจอร์ได้เยอะมากๆในเครื่องเดียวแบบนี้เนี่ยมันคุ้มมากเลยอะจริงๆมันจะมีไม่กี่แบรนด์หรอกที่ทำไอ้โหมดเดสก์ท็อปเนี่ยขึ้นมา แต่ถ้าถามว่าทำแล้วสมบูรณ์ที่สุดอะตอนนี้ยังเป็น Samsung อยู่นะ เพราะนดุจเนี่ยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วต้องบอกว่า Samsung นี่คือเสถียรที่สุด แล้วเวลาวันนั้นนดุจไปไปบ้านไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไป present งานใช่ป่ะก็บอกว่าเฮ้ยเปิด wireless display ให้หน่อยดิเปิดขึ้นมาปุ๊บนดุจต่อเข้าปุ๊บโผล่ขึ้นมาทั้งจอเพื่อนแบบเฮ้ยเฮ้ยทีวีฉันเป็นอะไรไปเนี่ยทำได้ยังไงอะไรเงี้ยก็แบบ เออโทษนะคือแบบทำได้นานแล้วอะหวังว่านายจะเข้าใจ <laughs> อ่าโอเคนี้เราก็ปิดปิดไปนะฮะก็ไม่ใช้อะไรก็ไล่ไล่ปิดไปก็ได้แต่คิดไหมว่าพอเราเล่นเกมปุ๊บเนี่ยบางที YouTube ก็จะดับไปบ้างนะคะตรงนี้ต้องยอมรับว่าในตัวของตัวเครื่องเนี่ยก็คือถ้าใช้สักทีละสองหน้าต่างเนี่ยโอเคแต่ถ้าเล่นเกมปุ๊บเนี่ยมีเดียอื่นหยุดหมดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะนี่คือน้องแชวอนที่มีคนแซวว่าหน้าเหมือนนดุจมากที่สุดคนหนึ่งนะคะคนนี้ใครว่าเหมือนพิมพ์หนึ่งด้วยนะคะใครว่าไม่เหมือนกดเก้าค่ะเป็นพี่สเตฟานด้วยใครว่าดูเหมือนพี่สเตฟานกดเจ็ดค่ะ เป็นทุกอย่างยกเว้นตัวเองคราวนี้อย่างที่บอกเลยว่าเวลาเรา present พวกรูปต่างๆใช่ไหมฮะเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนแบบเช็ครูปเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูปัดจากตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหปัดให้เด็กเขาดูพี่แล้วก็นี่ซูมได้ด้วย นี่ทางนิ้วเข้าไปเห็นไหมโอ้โหไงเอาไม่เคยเห็นเนี่ยคุณผู้ชมตากล้องไม่เคยเห็นอะไรบอกตากล้องทำอะไรกันเนี่ยนี่คือ DeX Mode ที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะฮะอีกครั้งหนึ่งว่าปีนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่รุ่น เอส ยี่สิบสาม ธรรมดาเลยนะคะ Plus ก็ทำได้นะคะแล้วก็ตัว Ultra ทำได้อยู่แล้วนะคะใช้ได้ทั้งแบบมีสายแล้วก็ใช้ทั้งแบบไร้สายด้วยนั่นเองนะคะใครที่อยากจะแบบว่าเขาเรียกว่า mini พี ซี in your hand หรือว่าเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์จิ๋วๆในในมือคุณเนี่ยแค่อันเดียวนะคะคุณลองได้เลยนะคะรับรองเลยว่า Samsung S ยี่สิบสาม Series เนี่ยจะทำให้คุณประทับใจมากๆในฟีเจอร์ที่มันอัดแน่นมาจนไม่สามารถพูดจบได้ในหนึ่งชั่วโมงมันเยอะมากเหลือเกินนะคะหวังว่า DeX Mode จะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขกับ flagship ของตัวเองในมือค่ะ เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะสำหรับวันนี้ลาฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ โอยาซึมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย